แต่คืนนี้แปลกเนาะ
มามามา
เอ้ยแต่คืนถ้าแม่หลับหลับดี
ทำอะไรอยู่ลูก
พี่มอนบอกให้อีบอกอ้อแต่คืนนะตู้ปอมันนอนหนีผิวอ่ะ
ฮะ
ข้าหลับแล้วบอกเฮ้ย
เพราะอะไร
อยากกินนมแม่เลยนะ
ปิดโน้มยังกินทรง
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยฮะ
แม่จะได้อ้วน
ตาเอ๋
เอ๊ะ
ไอ้ชนะไหนอยู่กะ
หาไปนั่งว่ามันไปจอดเรียนเกียรติจ้อย
ฮะ หน้าตาปึ้นตึ้นเลยอะลูก
น้องดาวไปสร้างเวรสร้างกรรมมันไปเตี้ยอย่างขอมันยังกับลูกหาแต่สบายเหรอ
ฮะ
โอ้โหหัวตุ๊บเลย
อืม
มาห้าเนี่ย
ตัวใหญ่ขึ้นแล้วนี่ ชอบกล้องขึ้นมาแล้วชอบ
แม่ถึงว่าแม่ที่แม่พิมพ์ไปพุทธแม่บอกว่าน้องดาวมีสติเด้อ
ง่วงนอน
โอ้โห
เดี๋ยวป๊าป๊าจะลง
มือฮ้อน
YouTube เลย
มือฮ้อนหมด
40 กว่านาที1 นาทีก่อน1 วินาทีก่อน
ตัวฮ้อนหรือเปล่า
แล้วป๊าค่อยลง
เหมือนผู้หญิงเลยเขาว่า เป็นผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่ไม่เห็นหรอร้องไห้
มันขาวเกินไง